สวัสดีครับ <laughs> เจอกันอีกแล้วครับ อี พี สองเอ้ยต้องพูดไทยสิ
ภาษากลางนี่ภาษากลาง
ขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษหลงโตไปแน่บางที
ไปประการบัดดีรายงานแนะนำตัว
นะครับผม การโหนะครับ
กราบสวัสดีพี่น้องของเพื่อนพ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาหลานที่หายใจด้วยออกซิเจนนะครับ ผมชื่อนายสุทธิพรสุพรครับ ชื่อเล่นชื่อมิงเรียกสั้นๆว่ามิงครับ
สวัสดีครับผมออโต้ครับ
แล้วครับผมหนึ่งณัฐวัฒน์จันทร์พวงนะฮะ วันนี้เรามาพูดเรื่องอะไรครับพี่ออโต้
สิบวิธี ทำให้คนหมองหมอง
อืม
กลายเป็นคนโสด
ครับ ซึ่งเลยครับซึ่ง
ให้กลายเป็นคนคิดบวก
แย่
สิบวิธีนะสิบวิธี
สิบวิธีนะฮะ
ครับ
เรามาดูข้อแรกครับ อย่าจมปักกับอดีต
อืม
อย่าอยู่กับอดีตนะง่ายๆ
ใช่ไหมครับคุณมิ้น
ครับ ครับคุณกิตี
อย่าอยู่กับอดีตครับ
ครับ
อย่าไปสนกับอดีต
เราต้องมองไปข้างหน้า
เรื่อง ข้างหน้าใช่ อย่าไปคิดมาก
ครับอย่ามองข้างหน้าครับต้องมองข้างหลังเฮ้ยเหี้ย คืออะไร
สองครับ
คืออะไร
รู้จักการปล่อยวางครับ
ครับถ้าถือก็จะหนักนะครับผมต้องรู้จักปล่อยวาง
การ
ครับผมครับครับ
ครับผม อย่าไปคิดมากครับ
ครับ
ให้มันหนักหลายก็วางมันไว้ครับ
ครับผม
ทิ้งมันไปครับ อย่าไปสนใจ
ครับ ครับผมครับ
ใช่อยู่นะครับ ก็เหมือน อี พี ก่อนครับพูดง่าย
ครับ
แต่ทำยาก
โอ้คนดูทะลุสิบคนแล้วครับโอ้โห เลขเข้ามาครับเลขเข้ามาครับ ทางเราแจกจริงครับผม
สามครับ
เปิดเนี่ย
ให้อภัยคนอื่นและตัวเอง
ครับ
ให้อภัยเจ้าของ
ครับ
เจ้าของเฮ็ดหยังผิดมาให้อภัยเจ้าของแม่นบ่
เออ ต่อต่อต่อ
เอา
ลาบหมูทอดครับผมลาบหมูทอด
สี่ครับ
ครับ
เห็นคุณค่ากับสิ่งดีๆที่ผ่านเข้ามา
ครับครับ
เช่น เอา แบบว่า สมมติ เอา สมมติยังไงเรื่องความรัก
ตัวเอมีสิบบาทครับ
อืม
ผม
ครับผม
ครับสิบบาทมีคุณค่าครับผม
ครับ
ค่าอะไรครับ
<laughs> อหย่างเนี่ย
อย่าง
ผ่านผ่านผ่านครับผ่าน
ผ่านไปครับ
ผ่านไปครับ
เอาใหม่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 
ข้อห้าครับ
ครับ
ข้อห้าครับ
ครับครับผม
เรียนรู้จากอดีตที่ผิดพลาด
ครับ
อ่า แบบว่า อดีตเนี่ย เราเคยพัง เราเรียนรู้จากตรงนั้น ให้มันเป็นบทเรียน
อืม
ปัจจุบันก็ฟังอีก ผ่าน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 
ครับ อ๋อ ครับ
ครับขอบคุณจริงๆ
หก
สื่อสารกับเรา
หาไอดอลเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง
อืม
ครับผม
แล้ว
ลุงพลนะครับผมอย่าลืมติดตามลุงพลครับ
ไอดอลเป็นไงครับไอไอดอลพี่ครับ
ป้าแตน
ไอดอลก็ คนที่ประสบความสำเร็จ
อืม
คนที่
ผมก็
คนที่ผ่าน ผ่านเรื่องราวเลวร้ายตรงนั้นมา
ผมก็ลุงโทนี่นะครับ เดี๋ยวนี้เปิดฟาร์มนะครับลุงโทนี่ช่วงนี้เปิดฟาร์ม
ขายขายขายงัว
สายงู
ขายวัวครับขายวัว
เจ็ด อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี
ครับผม ทุ่งสีเมืองครับผมดีสุดทุ่งสีเมือง
อี ไปทำอะไรครับทุ่งศรีเมือง
ไปวิ่งครับ
ออกกำลังกาย
สิ่งแวดล้อมใช่ครับไปดูปลาบู
อืม เพื่อนดีเพื่อนดี
ปลาบูเล่นน้ำ
<laughs> มีสิ่งแวดล้อมที่ดีเพื่อนดี อยู่ในกลุ่มที่คิดบวกด้วยกัน
ครับ
เฮฮาแบบเนี้ยไร้สาระไปวันๆถึงอยู่บ้านจะเหงาจะเศร้าจะเบื่อ
ใช่ไม่มีสาระเลยกลุ่มเรา
ครับผม
มาอยู่วิไลก็
เศร้าเหมือนเศร้าเหมือนเดิม
หายไป เออฮะ
เราเหมือนเดิม
มันก็หายไป
ครับ
หายไปเหมือนเก่าล่ะ
อยู่วิไลก็อย่าคิดมากครับ
หก อ่านหนังสือที่สร้างแรงบันดาลใจ
ครับเรื่องลมครับในวันนี้
<laughs> มันใช่เหรอ <laughs> มันแมนยูบอ
อุ้ยทะลุสิบหกคนแล้วครับเอา ครับเล่นจริงแจกจริงครับผม
ทักทายคนดูหน่อย ทักทายคนดูหน่อย
อ่านเม้นหน่อยอ่านเม้นหน่อยไอ้สัตว์อ่านเม้นหน่อย อ่านเม้นเนี่ย อ่านอ่าน
ในในอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะขั้นไว้ก่อนนะครับอีกสองข้อ
เบ้าเนี่ยนึงเขาว่าเบ้าเนี่ยเบ้าเนี่ยเออมีหยังถามได้ครับผม
พูดหน่อยพูดหน่อย มีอะไรถามได้ครับ
อืมถามได้ จะให้ไปขอก็บอกมา ถ้าดองเท่าใดเออ เออ
ไปต่อ
ครับผม
ข้อที่เก้า
วันนี้อุ้ยคนดูสิบสี่คนครับ
ฝึกให้ให้เป็นคนยิ้มง่าย
ครับผม
คือประมาณว่า หันเฮาหันเฮารู้สึกเศร้าให้เฮาเฮ็ดหยังก็ได้
ยิ้ม
ให้เฮาแบบว่า
ครับ
หาแนวเฮ็ดน่ะเตะตะกร้อจังซี่
อืม
ไผสิไปฮู้ว่าเฮาเศร้าแม่นบ่
ครับ
เตะไปเตะมามันก็บ่เศร้า
อืม
แม่นบ่ ยัง
หัวโลหัวหลอนนั่นเหมือนกันนะ
เออหัวร้อนบ้างบางทีนั่นลางเทื่อ
ห่อนน้ำครับเมื่อยพร้อมครับผม
ไปแล่นเล่น
เด้อเนาะเด้อเนาะพี่น้องฟังไว้เด้อ
จังซี่หาเฮ็ดหาหยังเฮ็ดก็ได้ให้เจ้าของบ่บ่ซีเรียส อยู่บ้านอาจจะซีเรียสแต่ว่าอยู่วิไลก็
แท็กซีเรียส
ครับ
ครับผมครับคุณจิตดี
เนาะ สิบข้อสุดท้ายครับ นั่งสมาธิครับ
ครับ
หันเลิกลักก็ อยู่ซื่อๆ
ครับ
นั่ง
ต้องเฮ็ดหยังนั่งสมาธิอยู่นั่นล่ะ
ซื่อๆอ่ะ
แบบว่านั่งซื่อๆนั่นล่ะบ่ต้องเฮ็ดหยัง
อืม
แบบว่าเอออย่าไปคิดถึงเรื่องที่ผ่านมาให้
นิ่งไว้นิ่งไว้
ปล่อยวางทุกอย่าง
ครับ
พูดง่ายแต่ว่าทำยากแต่ถ้าทำแล้วจะผ่านไปได้ครับ
นะครับ
แม่นครับ
ครับ
นิ่งเข้าไปครับ
ผมก็ยังผ่านบ่ได้ครับ
อืม
ผมก็ยังอยู่หม่องเก่าอยู่
อ๋อ
ยังไปบ่ฮอดข้อที่สองเลย ยังอยู่อันหนึงอยู่
ใช่ครับ
ยังออกจากวงวงเวียนตรงนั้นไม่ได้ชิมิ
รถติดแล้ว
ครับผม มีอะไรสอบถามได้ครับผม
ครับ จบไปแล้วครับก็ประมาณนี้ครับ คืออย่าไปคิดหลายครับ
หาที่
แฮ่งคิดหลายแฮ่ง เฮ็ดให้เจ้าของ ปวดหัวครับ
ครับ
ทั้งปวดหัวแล้วก็เสียสมาธิในการเรียนแม่นบ่เรายังอยู่ในวัยเรียนอยู่แล้ว
ครับ ครับผม
ถ้า
เราจะไปใครไปข้างหน้า
ถ้าปวดหัวก็แนะนำให้กินยาพารานะครับผม ครับขอบคุณครับ ครับผม
ตอบเม้นหน่อยตอบเม้นหน่อย
ครับเม้นได้ครับเม้นได้
ออกรถสีตา
โอ้มันแนมหนาได้หยิเกี่ยวใส่คือยัง
แล้วกูมายิงเขียวเสียแล้ว
ครับ
ตอบเม้นครับตอบเม้น
ฮะ
อนันตการครับ
โอ้คนดูตั้งเยอะเอาพิมพ์มาแค่ห้าหกคนเองคืออะไรไม่ต้องดู ดูแล้วไม่พิมพ์อ่ะ
เออ
เออพิมพ์ด้วยสิ
อารมณ์เสีย
ปรึกษาได้ครับ มีอะไรพิมพ์มาได้
ครับ
บึงของปืนซะ ลำโพงแตกนะ
ครับเอาเป็นว่ามื้อนี้จบไว้แค่เพียงเท่านี้โปรดติดตาม อี พี ต่อไปของพวกเราครับ
อี พี ต่อไปทำอะไรครับ
เอ่อเป็นการกินครับ
ส สแต็ก
กินอุ้ยขอโทษกินครับกินกินกิน
สันเพนครับผม
พอดีว่า ใส่คำหยาบบ่ได้เด้เอ้ย
พูดมวนๆหน่อย
อ๋อ
หนึ่งสอง
ครับผม
ครับ
ครับ
ครับ